ผมก็ชอบข้าวผัดแบบจีนน่ะที่เป็นเม็ดเม็ดแล้วหอมกระทะมากๆต้องใช้ข้าวอะไรเบคอนความจริงแล้วมันมีน้ำมันอยู่แล้วแต่มันออกมาไม่พออยากได้น้ำมันที่มีกลิ่นเบคอนต้องเจียวยังไง
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ไวๆปรุงสำเร็จ
ทำให้ดูวันนี้เป็นข้าวผัดที่พี่เลี้ยงผมทำให้กินตอนสมัยผมเด็กๆมากๆเลยนะครับเขาเป็นคนภาคกลางนี่แหละเมื่อก่อนนี้เขาก็เอาพริกแห้งกับกระเทียมมาตำนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาไปเจียวกับน้ำมันหมูแล้วเขาก็เอาไข่เจียวเนี่ยตีเข้าไปเสร็จแล้วก็ผัดกับข้าวแล้วก็ใส่น้ำปลาโคตรอร่อยเลยโคตรอร่อยเลยมันง่ายแต่มันอร่อยมากพอมาถึงยุคนี้ไอ้หมึกแดงมันก็เลยบ้ามันก็เลยบ้าคอมเมนต์มาได้เลยว่าผมบ้าแค่ไหนเรื่องของเรื่องเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยอยากให้มันหอมก็เลยเดี๋ยวจะต้องเจียวเบคอนแล้วโรยด้วยเบคอนทีหลังนะครับ ข้าวเนี่ยต้องเป็นข้าวค้างคืนนะข้าวผมแช่เย็นไว้ใช้ข้าวร้อนๆที่ยังนุ่มๆไม่ได้แล้วท่านผู้ชมก็ต้องแยกไม่งั้นมันจะเป็นก้อนต้องยีออกมาเลยมันต้องเป็นเม็ดไม่ใช่เกาะกันแล้วแฉะแฉะนั่นไม่ใช่ข้าวผัดผมเห็นคนทำข้าวผัดแล้วก็ผมก็ชอบข้าวผัดแบบจีนน่ะที่เป็นเม็ดเม็ดแล้วหอมกระทะมากๆนี่แหละโอเคเอาพริกกับกระเทียมมาตำก่อนแล้วก็กระเทียมแล้วเสร็จแล้วก็ต้องใส่แว่นกลัวว่าพริกจะเข้าตา โอ้เห็นไหมเนี่ยกระโดดกระเด็น ขออีกนิดนึงนะครับ <laughs> มันกระโดดอ่ะรู้ไหมทำไมผมถึงได้ตำเพราะว่าในกระเทียมแล้วก็ในพริกเนี่ยมันมีน้ำมันหอมระเหยที่ทำให้มีกลิ่นถ้าเอาไปสับหรือเอาไปปั่นก็แค่สับเฉยๆมันไม่ได้โดนตำให้กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยออกมาเพราะฉะนั้นคนไทยเมื่อสมัยก่อนถึงได้ใช้ครกกันเยอะเพราะว่าเราอยากได้กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่ไทย ก็สับนั่นกลายเป็นจีนนะครับแล้วส่วนมากของที่ผัดถ้าไม่มีเครื่องตำหรือเครื่องแกงอ่ะก็คืออาหารจีนเพราะคนจีนอ่ะเป็นคนที่เอากระทะมาให้เรา นะเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะผมไปสอนทำแกงพะแนงกับแกงเขียวหวานที่The Food School นะครับแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อนๆเขาต้องทำพริกแกงอ่ะเขาต้องตำเองนะครกกับเขียงหั่นโน่นหั่นนี่หูผมจะแตก สนุกมากสิ่งแรกที่จะสอนก็คือการเจียวเบคอน เบคอนเนี่ยความจริงแล้วมันมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้เบคอนแพงเป็นบ้าเลยท่านผู้ชมสามารถเอาใส่เข้าไปในนี้ได้เลยแล้วก็รอก่อนรอให้มันเริ่มร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันเข้าไปนะครับเขียนมาคอมเมนต์ได้นะเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรบอกแล้วก็เดี๋ยวได้ทำให้ดูนะครับแล้วก็ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็บอกด้วยคิดว่ามันห่วยก็บอกด้วยไม่เป็นไร <laughs> ไม่ว่ากันเริ่มเจียวเห็นไหมน้ำมันก็เริ่มออกมาละแต่น้ำมันมันออกมาไม่พอตอนนี้ผมก็เลยต้องเอาน้ำมันนำข้าวใส่เข้าไป เอาน้ำมันนำข้าวใส่เข้าไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะทำให้น้ำมันรำข้าวมีกลิ่นของเบคอนแล้วผมอยากได้ข้าวผัดที่เป็นข้าวผัดแบบโบราณแต่ออกสมัยใหม่นิดนึงมีกลิ่นไอของเบคอนอยู่ในนั้นด้วยจะเจียวเบคอนเลยรอจนกระทั่งมันเหลืองเลยท่านผู้ชมแล้วมันกรอบนะครับแล้วถึงจะเทกรองมันได้หลังจากนั้นนะเราก็ใช้น้ำมันอันเนี้ย ในการทำข้าวผัดเพราะว่ากลิ่นมันจะหอมมาก ระหว่างนั้นเพื่อนก็เอาไข่ นี่เบอร์2แล้วเนี่ยรู้สึกลูกมันใหญ่ใหญ่ ต้องใส่นี่เข้าไปนิดนึงนะน้ำปลานะครับทิพรสนะครับใส่เข้าไป ที่มันกระเด็นเนี่ยคือน้ำที่อยู่ในเบคอนความชื้นน่ะ นี่ไงครับอ่ะได้แล้วไฟเนี่ยใช้ไฟนี้เลยแล้วก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมอยากจะให้ข้าวผัดมันเผ็ดแค่ไหนผมอ่ะ จะ เอาครึ่งเดียวมั้งรีบผัดเลยนะครับให้มันหอมและไม่ไหม้ตอนนี้ใส่ไข่เข้าไปเลย ทำเป็นไข่กวน ไข่มันก็จะได้มีกลิ่นของเบคอนอยู่ในนั้นอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้ได้แล้วเอาข้าว มาใส่แล้วยี คนที่เคยทำมาให้ผมกินเนี่ยเขาเสียชีวิตไปนานแล้วตอนที่ผมอายุ16เขาเป็นโรคหอบหืดแล้วเขาก็เสียชีวิตเร็วมากเลยแต่เขาคือพี่เลี้ยงของผมตอนที่ผมอยู่ในวังนะครับชื่อหยด หยดเป็นคนทำให้ท่านผู้ชมดูสิมันจะต้องเป็นเม็ดยิ่งกระทะยิ่งร้อนน่ะยิ่งดีโดยมากแล้วคนจีนนะจำได้ไหมเขาจะตลบอย่างเงี้ยตลบตลบตลบซึ่งเอาความชื้นออกมาให้หมดนี่สีสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเม็ดมันไม่ได้ติดกันแล้วมันไม่ได้แฉะถ้าเป็นกระทะจีนแล้วใช้เตาร้อนๆเวลาตลบเนี่ย ควันน่ะมันจะเข้ามาในข้าวแล้วจะทำให้ข้าวหอมกระทะแต่ อันนี้ทำไม่ได้ นะครับตอนนี้ผมก็ชิมอีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องใส่อะไรรู้ไหมน้ำปลา หอมแล้วใส่น้ำปลาไม่เยอะนะ เพราะว่ามันมีน้ำปลาพริกอยู่แล้วนะครับ ได้กลิ่นไหมเนี่ยน้ำปลากลิ่นน้ำปลาหอมฟุ้งเลยชิมอีกทีนึง หิวข้าวทันทีเลยท่านผู้ชมหิวข้าวทันทีเลยท่านผู้ชม แล้วของโปรดนี่แหละครับโอ้โหคุณ อันนี้ยังไม่กรอบนะแต่เหนียวนิดๆมันต้องสู้ฟัน มาลองทำดู สิ่งที่สำคัญ EP นี้ต้องใช้ข้าวอะไรต้องใช้ข้าวค้างคืนในการทำข้าวผัดและวิธีการเจียวเบคอนอยากได้น้ำมันที่มีกลิ่นเบคอนต้องเจียวยังไงที่เหลือง่ายเป็นบ้าเลยง่ายเป็นบ้าเลยแต่อย่าลืมก็แล้วกันควรจะใช้กระทะเมื่อสมัยก่อนมันเตาอั้งโล่อะเข้าใจใช่ไหมกระทะไทยมันถึงจะอร่อยนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมแล้ว subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยบอกผมมาด้วยก็แล้วกันว่าอยากให้ผม ทำอะไรให้ดู นะครับผมได้ทำอะไรให้ดูอย่างที่เพื่อนๆอยากจะให้ผมทำนะครับแล้วก็หวังว่าได้ความรู้ด้วย เจอกันอาทิตย์หน้าบ๊ายบาย ผัดเผ็ดปลาดุกกับยี่หร่าก่อนที่มันจะเดือดผมก็เอาใบมะกรูดเนี่ยแต่ต้องฉีกนะท่านผู้ชมตัดไม่ได้เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยมันก็จะไม่ออกมาถ้าปลาสดเนี่ย มันจะเละใช่ไหมแล้วคนไทยชอบเอาไปทอดก่อนนะมันไม่เข้าเนื้อมันไม่เข้าเนื้อผมก็เลยเอาปลาเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ครับไม่ต้องผัดมันถ้ามีฝาก็เอาฝาปิดไว้ ยังได้เลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าเนื้อปลาเพราะว่าปลาไม่ได้เอาไปทอดปลาเอาไปต้มในน้ำซอสมันก็เลยได้อมรสชาติของน้ำแกงเข้าไปในนั้น